ไม่มีอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้รถใหม่ไม่มีแล้วหายากมากๆด้วยนะคะกับ SLC 300 AMG วันนี้รถเข้าใหม่ของเราสวยมากๆ เลขไมล์เพียงแค่ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้น ใครตามหาอยู่รีบด่วนจีเลยค่ะ กับรถสปอร์ต Roadster ของ Mercedes-Benz คันนี้นะคะ SLC 300 AMG เป็นตัวสุดท้ายเลยนะคะ ที่ตัว Mercedes-Benz ผลิตตัวรถ Roadster เปิดประทุนออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้เก็บได้เก็บด่วนเลยนะคะ แล้วคันนี้ราคาดีแบบมากๆค่ะ ไม่ถึง 2 ล้านบาทเลยนะคะ เพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้น ได้ออปชั่นเทพเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสุดหรูเหมาะกับรถสปอร์ตแบบนี้อยู่แล้ว ภายในยังเป็นสี two-tone สี top option อีกด้วยนะคะ เป็นเบาะสีแดงดำนั่นเองค่ะ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยชุดแต่ง AMG ที่สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้า Diamond Grille ดาว Mercedes-Benz เป็นดาวกระจกแถมแถบตรงกลางสีดำอีกด้วยนะคะ ลิ้นด้านหน้าชุดแต่ง AMG และสำหรับล้อลายนี้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นลายซี่สี two-tone bi-color ด้วยนะคะ ด้านในเป็นสีดำด้านนอกเป็นสีเงิน สวยมากๆ คันนี้นะคะได้ถึง 245 แรงม้า เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีเทอร์โบ อัตราเร่งดีมากๆ ขับสนุกแบบสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังก็สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแบบ LED diffuser ปลายท่อคู่ของ AMG แล้วก็ยังแต่งเสริมหล่อมาให้กับตัว Ducktail หรือว่าสปอยเลอร์ท้ายสีเดียวกับตัวรถค่ะ ออปชั่นคันนี้ให้มาเต็มมากๆ คุณลูกค้าได้ไปคุ้มแบบสุดเลยนะคะ พื้นที่เก็บของของคันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าจุดประสงค์ของรถ Roadster ด้านหลังเขาจะมีพื้นที่ support ไว้เก็บตัวหลังคานั่นเอง หลังคาของเขานะคะ ก็เป็นหลังคาแข็ง hard top ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็หุ้มด้วย top แก้วด้านบนนะคะ เพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาดูพื้นที่เก็บของดูนะคะ ก็สามารถใส่ของได้ค่ะ การเปิดปิดตัวหลังคาประทุนของคันนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระยะเวลาประมาณ 20 วินาทีเท่านั้นค่ะ จะขับรถอยู่นะคะ ด้วยความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรก็สามารถเปิดปิดตัวหลังคาประทุนได้แล้วค่ะ หรือคุณลูกค้าสามารถกดเปิดนะคะ ตัวหลังคาผ่านตัวรีโมทแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ สะดวกสบายง่ายดายไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังตามหา SLC 300 AMG คันนี้อยู่นะคะ ต้องรีบสแกน QR Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalo อะไรของเรา www.benz.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยค่ะ ตำแหน่งผู้ขับขี่ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวรถ Roadster นะคะ เขาจะมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่ารถซีดานทั่วไปค่ะทำให้การขับขี่นะคะ ได้อรรถรสดีมากๆ และยิ่งถ้าคุณลูกค้าปรับไปที่โหมดสปอร์ตหรือว่า Sport Plus นะคะ ได้ feeling แบบดีที่สุดเลยค่ะ และจะไม่พูดถึงตัวเบาะไม่ได้เลยนะคะ นี่ตัวเบาะเฉดใหม่ค่ะ เป็นสี two-tone สีดำสลับกับสีแดงเบาะแบบนี้เป็นเบาะ gen ใหม่ด้วยนะคะ สวยมากๆ และลองซูมดู detail ดูค่ะ แทบจะไม่ได้ใช้งานใหม่ มากเลยทีเดียวนะคะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มแบบที่สุดเลยค่ะ นอกจากตัวเบาะที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะ เขายังเดินด้วยด้ายสีแดงอีกด้วยค่ะ แผงประตูด้านข้างก็เป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะคะ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากๆ ตัว SLC 300 คันนี้นะคะ พัฒนามาจาก SLK เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านในทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แดชบอร์ดด้วยค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ มีตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาให้ด้วยนะคะ มีการตั้งค่าการใช้งานตัวรถต่างๆ ค่ะ รวมถึง Navigation Radio ก็สามารถใช้งานตัวแดชบอร์ดนี้ได้ค่ะ มีตัวนาฬิกา Analog Clock ให้นะคะ เป็นออปชันที่ Add on เพิ่มเติมมาให้อยู่ที่ด้านบนนี้เลยค่ะ เครื่องเสียงคันนี้ได้ Harman Kardon Sound ด้วยนะคะ เสียงเพราะดีมากๆ ตูนคอนเฟิร์มเลยค่ะสำหรับ Harman พวงมาลัยจะเป็นตัว AMG Multi Function นะคะ มีก้าน Paddle Shift ให้เล่นค่ะ รวมถึง Multi Function พื้นที่เก็บของก็คือสามารถใส่แก้วน้ำได้นะคะ รวมถึงตรงนี้เป็นที่สำหรับการควบคุมฟังก์ชันเปิดปิดตัวหลังคาประทุนนั่นเองค่ะ เปิดอยู่ก็ชิลปิดก็สวยตูนคอนเฟิร์มเลยอีกครั้งนะคะ ฟังก์ชันอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือตัว Air Guide ค่ะ ตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับการเปิดประทุนมากๆ เป็นตัวช่วยที่ไม่ให้ลมตีเข้ามาในห้องผู้โดยสารเวลาเราขับขี่ตอนเปิดประทุนนั่นเอง รวมถึงมีฟังก์ชันนี้ด้วยค่ะ Heating Seat นะคะ สามารถปรับระดับอุ่นร้อนได้ถึง 3 ระดับเลเวลเลยทีเดียวค่ะทำให้การขับขี่เวลาขับทางไกลหรือว่าเมื่อยล้านะคะ ลองกดโหมดนี้ดูค่ะ จะช่วยผ่อนคลายคุณลูกค้าตลอดการเดินทางได้เป็นอย่างดีเช่นกัน สรุปเลยนะคะสำหรับ SLC 300 AMG คันนี้เป็นรถปี 2017 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาที่สุดพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่ 1,890,000 บาท คันนี้พลิกแผ่นดินหาก็หาไม่ได้ออปชั่นสวย ๆ แบบนี้ค่ะ ได้รถหล่อหรูแรงต้องรีบด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนเคที่เดียวจบครบความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ